ธนัดไม่มาสักตัวเลยครับผมแถวกลาง ดอกนี้ไหลมาเปลี่ยนทองครับผม ทองต้องมาแล้วโอ้โหพาตรวจเดียวครับผม
We can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
สวัสดีครับผมมาพอครับผมม้าม่วงเจ้าเจ้าเจ้าเดิมครับผม จัดไว้ผมนะครับทุน100ครับผมนะเบียดเริ่มต้นที่3เท่านั้นครับผม จัดไปเลยครับผมนะหมุนรอบที่ Fortune OX หรือว่าวัวทองครับผมหมุนรอบไปเลย50รอบ จัดไปผมนะอังเปามาแบบนี้โอ้โหพาตรวจเดียว ไม่เป็นไร โอ้โหยังมีต่อหรือเปล่าครับผม ไม่มีโดดไปแบบนี้อ้าวเรียบร้อย จัดไปผมนะกล่องเงินสวยงามแบบนี้โอ้โหไม่ได้ครับผม ไม่เป็นไรยังวนกลับมาหากล่องเงินเหมือนเดิม โอ้โหได้2กล่องสวยงามกันเป็นเลยครับผมนะ รับไปครับผมนะครับเงินรางวัลก้อนโต75จัดไปถุงเงินสวยงาม โอ้โห จัดไปอังเปล่า โอ้โหทองจัดไปแบบนี้รับไปเลยครับผมนะ เงินรางวัลก้อนโตครับผม60คอนคิวเลย โอ้โห ปลาทรัดพร้อมทองสวยงาม ไม่มีครับผมนะ ชีด โอ้โหยังไงครับผมยังไง ยังมาอีกหรือเปล่าครับผม โอ้โหทองก็ไม่มีอ้าววาย4ตัวแบบนี้รับไปเลยครับผมนะ เงินรางวัลพิเศษแน่นอนครับผมโอ้โห เงินรางวัลพิเศษเมกา120ครับผม วายครับผมวายล้วนๆครับผมนะ อ๋อจัดไปผมสมพร้อมทอง ยังไงผมอะยังไง ยังไงครับผมอ้าวจัดไปผมสม เชดยังมีเหมือนเดิมหรือเปล่าครับผมโอ้ยทองจัดไปเลยครับผมนะ เงินรางวัลก้อนโตผม60คอนคิวเลย อ่างเปาจัดไป โอ้โหไม่มีครับผมไม่มีปลาทรัดจัดไป อ้าวปลาทรัดมาอีกแล้วครับผมนะ โดดไปเลยครับผม โอ้โห ยังไงผมนะยังไงโอ้โหปลาทรัดไม่มาสักตัวเลยครับผมแถวกลาง ดอกนี้ไหลมาเปลี่ยนทองครับผม ทองต้องมาแล้วโอ้โห พาตรวจเดียวครับผม รับไปครับผมนะกับเงินรางวัล super mega แน่นอนครับผม โอ้โหสวยงามไปครับผมนะกับเงินรางวัล270อ่ะ อ้าวไม่มีผมอ้าวจัดไปปลาทรัดครับผม ยังมาอีกเหมือนเดิมปลาทรัดครับผม เชดปลาทรัดเช่นเคย โอ้โหปลาทรัดอีกแล้วผม สรมจานไป ยังไงผมเพิ่มเบียดไปเลยแล้วผมมาเบียด5ครับผม30รอบ โอ้โหทองสวยงาม4ตัว เจียนไปครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโต100ครับผม ปลาทรัดตามมาครับผมนะ อ้าวทองสวยงามกันเป็นเลยครับผม รับไปกับเงินรางวัลก้อนโตอีก100เบาเบา ไอ้โหริวริว อ๋อไหลมาทองออกลุ่นลัวกันเป็นเลยครับผมนะ ทองตึงๆไปกับเงินรางวัลก้อนโตอีก100ครับผม ตามมาตามมา ตามมาหรือเปล่าผมไม่มีครับผมนะ ยังไงครับผมยังไง ไหลไปครับผมอังเปล่า เชดไม่ออกสักตัว ไม่เป็นไรผมจัดตามไปแล้วกันนะผมกับสรม โอ้โห สรมสวยงาม โอ้ยไว้2ตัวบ้างไงครับผมนะ ยังมีอีกไหมครับผม อ้าวตรองจัดไป6ตัวอีกครับ รับไปเลยแล้วกันนะผมนะครับเงินรางวัล super mega 250ยังไงครับผมนะ6ตัวไปอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่มีหรือเปล่า อ้าวจัดไปผมปลาทรัดนะผม ปลาทรัดเช่นเคยแบบนี้โอ้โหไหลมา ได้หรือเปล่าไม่โดดนะผมรอบสุดท้ายว่าไงแบบนี้โอ้โห ไม่ออกผมไม่เป็นไรเพิ่มเบียด10ไปเลยครับผมนะ10รอบเทสก่อน เชดไม่มี ถุงเงินจัดมา โอ้ยยังไหลมาหรือเปล่าเพื่อนยังไหลมาหรือเปล่า วาย3ตัวปัดจัดไปผมนะกับปลาตรัดกับส้มเราไหลไปอีกแล้วกันนะผมนะ10รอบ ส้มสวยงาม โอ้โหส้มว่าไงผมพอส้มได้หรือเปล่าแบบนี้โอ้โหไม่มีผม ยังไงโอ้โหวาย1ตัว ยังไม่พอผมยังไม่พอ เช็ดยังไงผมอ้าวส้มจัดไป เบ็ด50ไปเลยแล้วกันนะผมคำได้ส้มมาก็ยังดีเพื่อน โอ้โหพาตัวเดียวเหมือนเดิมครับผมนะ ผมขอจบไปซ้ำนี้ผมนะค่อยว่ากันไม่จากในก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเครดิตฟรีเรามีใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ